สวัสดีค่ะ บะหมี่อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เป็นบะหมี่ทะเลนะคะ เป็นบะหมี่ต้มยำไม่ใส่ถั่ว เครื่องปลานะคะ นี่ แต่เขาจะมีน้ำแดงๆให้ด้วย แปลกดี นี่ค่ะ เป็นน้ำแดงๆ มีใส่กระเทียมเจียวให้ด้วยนะ นี่ มีเกี๊ยวด้วยนะคะ อยู่ที่สะพานควายนะคะ มาทานได้เลยร้านนี้ นี่ลูกใหญ่ มีลูกชิ้นรักบี้ด้วย ทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มีปลาเส้นด้วยนะคะ อะไรเขาเรียกหือกล้วยเหรออะไรกล้วยกล้วย มาทาน มาทานได้นะคะ ร้านนี้ค่ะ สี่แยกสะพานควายนะคะ